3 ข้อความพิเศษจากนางฟ้าของคุณนะคะ นางฟ้าประจำตัวคุณนั่นแหละ มาดูว่าเขากำลังสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นหมอโบขอขอบคุณนะคะสำหรับ การร่วมทำบุญนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนจงแบบ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสิริมงคลเข้ามาในชีวิต ใครที่แบบว่าอยากร่วมบุญนะคะ ก็ถึงวันที่ 31 นะคะ แต่ไปร่วมที่เพจของอาจารย์ธรรมพลนะคะ ว่าหมอโบก็แบบ เปิดร่วมกองบุญนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็บรรลุเป้าหมายนะคะ ข้ามคืนนะคะ ได้งบประมาณในการสร้างพญานาคนะคะ ก็ ปังมากๆนะคะ ใครที่ร่วมบุญหรือใครที่ติดตามก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ในวันที่ทำพิธีเนาะ มาเริ่มเลยนะคะ 3 ข้อความพิเศษจากนางฟ้าถึงคุณตอนนี้ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใบแรกขึ้นมา โอ้โห The Empress นะคะ ปังไม่ไหว <laughs> อะไรเนี่ย King of Cups Eight of Swords ขึ้นมา คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เหมือนมีการคิดถึงอดีตนะคะ คุณนะคิดถึงอดีต คุณคิดถึงใครสักคน คิดถึงความหลังนะคะ หรือเหงา หรือรอคอยใครสักคนหนึ่งให้กลับมานะคะ บางคนกำลังแบบเหมือน มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการที่ คุณบล็อกใครสักคน หรือใครสักคนบล็อกคุณ หรือสิ่งนี้ตัดสินใจที่จะเปิดตัวไหม จะเปิดเผยไหม หรือเอาตรงๆเราก็ยัง ช่วงนี้ก็อยู่ในคอมฟอร์ทโซนนะคะ ได้ไม่นานนี้เองนะคะ มันเหมือนติดอยู่ในบางอย่างที่เราเหมือนใช้ความคิดอยู่อะ ว่าจะยังไงนะคะ แต่เหมือนบอกว่าพลังงานของคุณช่วงนี้ดีนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น The Empress นะคะ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้เราแบบ ตัดสินใจที่จะทำบางอย่างให้มันดีกว่าเดิมนะคะ แล้ว The Empress เนี่ยคือไพ่ของความสุขความงดงาม ความเมตตา รวมไปถึงความรุ่งเรืองมั่งคั่งนะคะ abundance นะคะ อุดมสมบูรณ์ด้วย มาดูว่าทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าบางคนกำลังจะเจอคนดีเข้ามาในชีวิตนะ บางคนจะเจอคนดีเข้ามาในชีวิต หรือบางคนจะได้รับคำปรึกษาที่ดีนะคะ จากใครสักคนอย่างเงี้ย มาดูซิ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ Hangman The Chariot บางคนเกี่ยวข้องกับ เขาอยากจะบอกคุณให้วางแผนนะคะ มันจะมีเหมือนบางคนกำลังจะเดินทางหรือเปล่า จะมีการเดินทางเกิดขึ้น นี่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น บางคนจะต้องวางแผนการเดินทางดีๆ บางคนก็เป็นช่วงเวลาแห่งการทำงานหนักนะคะ ต้องวางแผนตรึกตรอง นะคะ กับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะตัดสินใจนะคะ ดูหน่อยสิคะว่า3ข้อความพิเศษจากนางฟ้าถึงคุณมีอะไรบ้าง ว้าว healing ค่ะ ข้อความแรกขึ้นมาเลย Four of Swords ขึ้นมา คุณจะต้อง healing ตัวเอง ไม่ว่า บางคนก็อาจจะทำงานหนักเกินไป สุขภาพไม่ค่อยโอเค เป็นช่วงที่บางคน กระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน น้ำหนัก หรือรวมไปถึงนะคะ ความเครียดทางจิตใจ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยา นะคะ ข้อความที่2ขึ้นมานะคะ Angel of Dream ขึ้นมาเลย Angel of Dream นะคะ Pay attention นะคะ to your dream ก็คือว่า ใส่ใจความฝันของคุณ บางคนฝันแปลกๆ แต่จำความฝันไม่ได้ หรือบางคนสัมผัสอะไรได้ เหมือนมีบางอย่างนะคะ มันทุกความฝันอะบางคนเขาบอกว่าความฝันมีความหมาย บางทีก็ไม่มีความหมายอาจจะเกิดจากบางอย่าง แต่มันอธิบายไม่ได้ แต่ความฝันของคุณในช่วงนี้นะคะ มันชัดเจนมาก นะคะ ดังนั้น message บางอย่าง หรือว่ามันเป็นแบบสัญญาณบางอย่างมาบอกคุณในฝันนะคะ บางคนก็ healing ก็ได้นะคะ healing ในฝันอย่างเงี้ย ข้อความที่3 partnership ค่ะ สัญญาณบางอย่างมาบอก ถ้าคุณโสดนะคะ ก็คือคุณกำลังจะเจอเขาคนนั้น คุณจะเจอกันในฝันก่อนนะคะ แล้วก็ บางคนจะมีแบบ เรื่องราวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เก่ากลับมาค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาจะอยากจะบอกคุณ ความสัมพันธ์เก่าจะกลับมา บางคนจะได้เยียวยาความสัมพันธ์กับ คนที่คุณดีลด้วย คนที่ไม่ได้มีปัญหาเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใส่ใจหรือว่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ช่วยเหลือกันและกันอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ขอดู guideline สุดท้าย5ใบ นะคะ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวทำคลิปยาวให้ ว้าว ใส่ใจกับสิ่งรอบข้างนะคะ ใส่ใจกับสิ่งรอบข้าง มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะคะ จากการเยียวยาทั้งหมดทั้งมวล Hermit ขึ้นมา คุณได้รับการนำทางชี้นำ ที่ดี ไกเดียนที่ดีนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ อันนี้เขามายืนยันเลย Two of Cups มา2ใบเลยเห็นไหม บางคนนะคะ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรบังเอิญนะบอกว่าในโลกใบนี้ คุณกำลังจะเจอใครสักคนเป็นกัลยาณมิตร <laughs> หรือบางคนกำลังจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเป็น soul contract นะคะ ภารกิจบางอย่างนะคะ higher self ของคุณได้แบบ ปลุกคุณในฝันเรียบร้อยแล้ว ให้คุณได้แบบว่าตื่นขึ้น ให้คุณได้แบบ เหมือนปลุกคุณในฝันนะคะ ว่าให้เยียวยาตัวเอง ให้เยียวยาตัวเองนะคะ แล้วก็ให้แบบว่า ให้ใส่ใจนะคะ กับ ร่างกายจิตใจของตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนภายในของคุณกำลังจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือทางด้านจิตใจนะคะสองใบสุดท้ายนะ บางคนนะคะ อาจมันเหมือนการที่เราอาจจะต้องได้ ตัดสินใจบางอย่างเห็นขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว การตัดสินใจเนี้ยอาจจะตัดสินใจไปด้วยความชัดเจนถูกต้องยุติธรรมนะคะ ความชอบ มากความใช่มากกว่าความชอบ เดี๋ยว ตัดสินใจในสิ่งที่ใช่มากกว่าสิ่งที่ชอบนะคะในเรื่องอื่นๆนะ แต่คุณจะเป็นแบบเฮ้ยชัดเจนกับเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณเลือกถูกต้องแล้วค่ะ โห Ace of Cup เข้ามาชัดเจนมากเลย คุณกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ อย่างเช่นโอกาสทางด้านความรัก โอกาสทางด้านการงานหรือว่าการศึกษานะคะ หรือกัลยาณมิตรต่างๆนานาเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็มอบโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ ซึ่งพยายามนะคะแบบว่าเปิดใจนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า higher self ของคุณนะคะ ความรู้ ของคุณเนี่ยเหมือนที่คุณสะสมมาแล้วหลายภพหลายชาติเนี่ยกำลังดึงดูดนะคะ ข้อมูลหลากหลาย หรือกำลังแบบเหมือนเชื่อมต่อนะคะ คุณแบบเปิดใจคุณจะได้ ค้นพบกับองค์ปัญญานะคะ ที่แบบหลั่งไหลเข้ามาเขาเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับความรักที่เป็นรักที่ดีด้วย คนนี้เป็นทางไกลก็ได้นะคะ คนทางไกลก็ได้โรแมนติกแหละ หรือนะคะ เป็นชาว เดี๋ยวนะธาตุดินธาตุลมก็ได้นะคะ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นธาตุอะไรสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ ให้โฟกัสนะคะ pay attention to your dream ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ